สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงโดยฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ อ่า นี่แบ่งเป็นสองช่วงนะคะ คนที่คลุมเครือและคนรักเก่านะคะ จากความรักความสัมพันธ์ของคนที่คลุมเครือนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎดูนิ่งจัง ดูแบบว่าการรอคอยของการติดต่อมานะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะติดต่อมานะคะ ไพ่สี่ถ้วยค่ะ มันอาจจะเป็นความรักที่ดูน่าเบื่อจังเลย แต่ Wheel of Fortune ค่ะ ความรักความสัมพันธ์มันมีความคิดถึงกัน และมีความน่าเบื่อ ช่วงนี้คุณอาจจะมีโกรธโกรธน้อยๆเขาด้วยนะ ไพ่บอก แต่ Wheel of Fortune ค่ะ นะ ความรักของคุณจะดีขึ้นแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้น ไพ่บอกว่า The Emperor ค่ะ The Emperor ในที่นี้ก็หมายความว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณ มันเหมือนประมาณที่ว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วนะ ชาวราศีกรกฎ คุณรู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันค่ะ กับความรักความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปได้ต่อไหม ไพ่บอกสามเหรียญค่ะ เขาเป็นคนที่วิ่งเข้าหาคุณเนาะ <coughs> ขอโทษค่ะ เขาเป็นคนที่วิ่งเข้าหาคุณเองอะ แล้วด้วยความที่หนึ่งกระทาค่ะ หนึ่งกระทาค่ะ เขาอยากจะมาเริ่มต้นกับคุณเนาะ อยากที่จะกลับมาพูดคุยกลับมาสื่อสารนะคะ เขาคนอาจจะมีคนที่มีเจ้าของแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ คุณยังสับสนกับตัวเองอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับความรักความสัมพันธ์นี้ดีค่ะ ไพ่ไพ่ห้าดาบมีเกณฑ์ที่คุณจะมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันนะ อืม ก็ให้ระวังปากระวังเสียงกันนิดนึง มีเกณฑ์ที่จะได้เจอได้เจอกันค่ะ จากไพ่นะคะ ไพ่พระความรักความสัมพันธ์ของคุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในเรื่องความรักของคุณ คุณอาจจะไปทำบุญร่วมกันเอาไว้ หรือคุณอาจจะแบบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ถึง ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังไปได้ต่อนะคะ The Magician ค่ะ เขาจะพยายามนะ เขาจะพยายาม ถ้าการที่คุณนิ่งไป เขาก็จะพยายามที่จะติดต่อและสื่อสาร ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าเขาไม่ให้หายหรือไม่ให้ขาดขั้นตอนประมาณนั้นนะคะ ถ้าดูจากไพ่ก็เหมือนประมาณที่ว่าเขาชัดเจนกับเราอยู่นะ เขาพยายามที่จะชัดเจน พยายามที่จะทำอะไรให้ถูกต้อง พยายามจะแบบเหมือน ให้มันถูกต้องที่สุดอะประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีตุลราศีพฤษภค่ะ ราศีเมษที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ มันเหมือนประมาณที่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีกดๆน้อยๆหรือทะเลาะกัน แต่ก็ไม่ได้รุนแรง เพราะมันเหมือนเป็นการที่คุณอาจจะพูดคุยกันไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายสามเหรียญ The Magician เขาจะเป็นคนที่ง้อคุณและพยายามนะคะอ่าแต่ในที่นี้เขาอาจจะติดต่อมาไม่ได้เป็นเชิงว่าง้อ อาจจะเป็นการพูดคุยกับคุณซะมากกว่านะคะ อย่างที่บอกไปอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภตุลนะคะ แล้วก็ราศีเมษค่ะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกรกฎคะขอไพ่ค่ะ สองเหรียญ เขาพยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่บางทีเขาก็ปล่อยให้คุณแบบมีอิสระอยู่เช่นกันนะ ประมาณนี้แต่เขาก็เห็นคุณยังทำตัวแบบละล้าทำตัวโสด แต่ไพ่แบบว่าแปดดาบเขารู้สึกอึดอัดใจเหมือนกัน ใจอ่ะ มันเหมือนประมาณที่ว่าคุณชอบบั่นทอนตัดจบเขาอยู่เรื่อยๆหรือเปล่านะคะนะด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบอาจจะดูนิสัยเด็กอะไรประมาณนี้เขายังแบบว่าไม่เข้าใจความหมายของคุณคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องพอคุยกันนิดหน่อยคุณก็เลือกที่จะเงียบนิ่งและหันหลังให้เขาตลอดเวลาเขาต้องการความชัดเจนต้องการความถูกต้องคือประมาณที่ว่ามีอะไรให้พูดเลย นะเขายังเห็นว่าคุณเป็นคนที่โอเคสำหรับเขาค่ะเขาพยายามที่จะใจเย็นคุยกับคุณนะเพราะคุณเป็นแบบเหมือนนิสัยเด็กหรือว่าคุณอาจจะเด็กกว่าเขาอะไรประมาณนี้ไพ่ Judgment ความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะแต่เขาอยากจะทำอะไรให้มันถูกค่ะไพ่ Judgment ค่ะขึ้นมานะถึงคุณจะทะเลาะกันหรืออะไรมีการวนกลับมากลับมาหากันอยู่มาแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นค่ะไพ่ The Star ช่วงนี้เขา เริ่มแบบมีหึงมีหวงคุณเพราะช่วงนี้คุณอาจจะแบบว่าเรียกร้องความสนใจโดดเด่นช่วงนี้คุณอาจจะแบบว่า พยายามอัพรูปหรืออะไรโปรไฟล์ของคุณให้เขาเห็นว่าคุณดูดีมีมีเสน่ห์จังก็เลยพยายามที่จะเข้าหาและทักทายคุณค่ะอาจจะเป็นชาวราศีตุลราศีกุมนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูซิแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นในรูปแบบไหนคะของชาวราศีกรกฎค่ะ อ่าความรักความสัมพันธ์ของคุณยังวนเวียนกลับมาหากันนะคะ อาจจะอีโก้นิดนึงนะชาวราศีกรกฎแต่ยังนิสัยเด็กอยู่เลยนะให้คิดถึงวันแรกที่คุณคบกันนะคะสามกระทาค่ะเขามีการวางแผนซึ่งกันและกันกับคุณแล้วเขาอยากไปต่อกับคุณค่ะเขาอยากมีความสุขกับคุณอยากแฮปปี้กับคุณไปเรื่อยๆนะคะ เพราะใจเขายังรักคุณอยู่ไพ่บอกว่า Judgment แล้วก็ไพ่สองถ้วยเหมือนประมาณที่ว่าถ้าจริงๆเหมือนคุณเป็นคู่อดีตชาติกันน่ะคุณรู้สึกไหมเขาคิดอย่างนั้นนะ Wheel of Fortune ค่ะเขาจะพยายามทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมพยายามถึงที่สุด มันอาจจะดูแบบว่า เวลาที่คุยกันอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอาจจะสับสนกันนิดนึงแต่ไพ่หกดาบอ่ะเขาอยากพาให้คุณไปถึงฝั่งอยากไปให้มันได้นานที่สุดอ่ะ นะพยายามพูด พูดแบบว่า พูดคุยกับคุณแบบเหมือน กล่อมคุณแบบเหมือนประมาณที่ว่าให้อยู่จุดๆนี้ก็คือเหมือนไม่ได้เชิงว่าพูดให้ความหวังอ่ะพยายามพูดแต่สิ่งดีๆให้คุณอยู่ <coughs> โทษทีค่ะ มันเหมือนประมาณที่ว่าเจ็ดถ้วยอ่ะช่วงนี้ชาวราศีกรกฎคิดมากคิดไปเองคิดไปนู่นนี่นั่นนะถึงชาวราศีกรกฎมีตัวเลือกเข้ามาเยอะก็จริงค่ะแต่ไม่เลือกนะคะมันเหมือนประมาณที่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณยังมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันคุณอาจจะมีลูกด้วยกันหรือคุณอาจจะแบบทำธุรกิจหรืออาจจะมีการวางแผนที่จะทำ ธุรกิจร่วมกันอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะคะไพ่อาจจะแบบว่าไม่ได้ตรงสักทีเดียวไพ่ The Magician ค่ะ เขาอยากจะทำอะไรร่วมกับคุณนะถ้าจากไพ่ แต่บางทีเขาพยายามจนเขาเจ็บอะเห็นไหมเจ็บจนมากเกินไปเขาไม่รู้ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อได้ไหมอะไพ่บอกค่ะสองกระทาใช้เวลาหน่อยนะคะกับความรักความสัมพันธ์กับชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎค่ะ อืม ก็ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อ่ายังไปกันได้ต่อนะถ้าจากไพ่อืม ไหนมาดูซิไพ่แนะนำให้กับชาวราศีกรกฎคนที่คลุมเครือค่ะ อ่าช่วงนี้มันเหมือนประมาณที่ว่าเห็นไหมจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วนะคะชาวราศีกรกฎก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีกรกฎว่าจะยังไงไพ่บอกว่าชาวราศีกรกฎยังแน่นิ่งยังเฉยอยู่ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าคุณไม่ต้องทำอะไรค่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของมันเองแต่ชาวราศีกรกฎอยากจะหาแต่สิ่งใหม่ๆอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดเวลาเลย เนาะก็เหมือนประมาณที่ว่าไม่เคยมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วอืมแต่คิดว่าจะไปหาสิ่งใหม่ๆแล้วล่ะชาวราศีกรกฎอะนะ อ่ามาดูซิคนรักเก่าของชาวราศีกรกฎดีกว่าค่ะ นี่อาจจะไปเร็วนิดนึงนะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎค่ะคนรักเก่า คนรักเก่านะคะเขาอาจจะมีคู่ครองหรือมีเจ้าของไปแล้วนะคะ ไพ่บอกว่ามันเหมือนประมาณที่ว่า เขาอาจจะมีอีโก้กับคุณไปแล้วอาจจะนิ่งหรืออาจจะไม่ได้พูดคุยห้าเหรียญค่ะเขาไม่แคร์ความรู้สึกคุณเลย ในช่วงนี้แต่ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาเพราะว่ามีไพ่หกถ้วยค่ะ
ค่ะมาต่อนะคะจากไพ่นะคะก็เหมือนประมาณที่ว่ามันมีห้าเหรียญซึ่งตอนนี้เขายังไม่แคร์และไม่สนใจคุณแต่ไพ่บอกว่าหก ถ้วยค่ะเขามีเกณฑ์ที่จะมาง้อมีเกณฑ์ที่จะแบบว่ากลับมาพูดคุยอยากไปต่อกับคุณนะคะไพ่ The Devil เขายังตัดขาดกับคุณไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะพลาดพลั้งมี เพศสัมพันธ์กับคนรักเก่าอีกครั้งหนึ่งนะคะไพ่ The Star ค่ะเขาเห็นคุณว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือสวยดูหล่อนะคะในช่วงนี้ก็เลยเหมือนอยากจะไปต่อ เขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งอะชาวราศีกรกฎนะในเรื่องของความถูกต้องความชัดเจนเขาอยากจะทำให้มันชัดเจนค่ะ ทั้งๆที่เขามีเกณฑ์ที่เขาเริ่มต้นใหม่แล้ว แต่ว่าเหมือนเขาก็ยังรักคุณอะอยากอยากไปต่อประมาณเนี้ย มันเหมือนประมาณที่ว่าเขาก็อึดอัดใจเหมือนกันค่ะ ถ้าจากไพ่นะหนึ่งดาบค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็สุดท้ายก็มีเกณฑ์ที่จะได้ตัดจบ The Tower นะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันไปได้ต่อไหม มันก็ไปได้ต่อนะ มีเก้าเหรียญ แต่ว่าในที่เนี้ย คุณเลือกที่จะตัดจบมากกว่า คุณรู้สึกอึดอัดใจ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจน คุณต้องการความชัดเจน เพราะการที่คุณอยู่อยู่ตรงเนี้ย คุณรู้สึกเจ็บมากทีเดียว ยิ่งคบยิ่งเจ็บอะประมาณเนี้ย คุณเลือกที่จะอยู่ด้วยตนเองดีกว่านะ คุณเลือกที่จะ ความรู้สึกว่าคุณมีค่ามากพอที่จะให้เขาแบบว่าทำกับคุณแบบนี้นะคะ ถ้าจากไพ่ จากไพ่นะคะ แนวโน้ม อ่า จากไพ่นะ ไพ่ The Devil ค่ะ มันเหมือนเป็นการที่เขาตัดคุณไม่ขาดจริงๆเนาะ แต่ไพ่ Hermit นะ อ่า มันเหมือนประมาณที่ว่าเขาได้คิดทบทวนแล้ว เขาอึดอัดใจ เขาก็เลยได้ ได้มีเกณฑ์ที่จะมาพูดคุยกับคุณ หรืออยากจะกลับมาขอคืนดีกับคุณ เหมือนเป็นการที่ว่าเขาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งน่ะ ประมาณนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีตุล ราศีมังกร ราศีกุมค่ะ ราศีเมษ ราศีกันค่ะ นะคะ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎค่ะ คนรักเก่า เก้าถ้วยค่ะ คุณจะมีตัวเลือกเยอะนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีตัวเลือกเยอะนะ แล้วด้วยความที่ว่าคนรักเก่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะหึงหวงคุณค่ะ เพราะคุณอาจจะดูดีและมีเสน่ห์มากขึ้น แล้วก็มีคนเข้าหากันเยอะ ไพ่บอกเขายังอยากกลับมาให้คุณเป็นตัวเลือก เอ้ยไม่ใช่ตัวเลือกค่ะ โทษที อยากให้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง ไพ่ The Fool เขาอยากปลดปล่อยไอ้สิ่งที่มันแย่ๆ ปลดปล่อย ปลดปล่อยออกไปได้ไหม สิบ ดาบค่ะ เขาไม่อยากเจ็บเลยกับความรักความสัมพันธ์นี้ แต่ไพ่บอกว่าคุณอยากโสดมากกว่า คุณรู้สึกเจ็บมากกับการที่อยู่อย่างนี้ คุณจะกักฉันไว้ทำไมนะคะ แล้วด้วยความที่ว่าคุณทำอะไรลับหลังอยู่อย่างเงี้ยตลอด ทั้งๆที่คุณมีอีกคนนึง ซึ่งคุณอยากจะพักร่างมากกว่า คุณอยากจะรักตัวเองแล้ว คุณอยากทำให้ตัวเองมีค่ามากกว่านี้แล้วนะคะ ไพ่บอกว่าปัญหาคุณก็ไม่ได้หันหลังที่จะหนีปัญหา แต่ไพ่อะคุณกำลังหันหน้าแก้ปัญหาตรงนี้มากกว่านะคะ ชาวราศีกรกฎ หกเหรียญเขาพยายามมาก คือประมาณว่ามีสองคนเห็นไหม แต่เขาจะให้อีกคนนึงมากกว่า คุณจะยอมเป็นอย่างนั้นไหม ถ้าจากไพ่ก็คือเหมือนประมาณที่ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยในเรื่องตรงนี้ว่าคุณจะเอายังไงต่อในความรักความสัมพันธ์ ไพ่บอกเลยสามดาบแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นรักที่เป็นรักสามเศร้าแน่นอนค่ะนะ และด้วยความที่เจ็ดถ้วยเขาจะเห็นคุณเป็นแค่ตัวเลือกค่ะ เขายังไม่ชัดเจนกับคุณแน่นอน เพราะเขาก็ยังเสียดายทางนู้นและเสียดายคุณเช่นกัน ไพ่บอกว่าหนึ่งเหรียญค่ะ เอ้ยควีนถือเหรียญ นะด้วยความที่ว่าคุณก็เงียบนิ่งไปเขาก็เลยแบบกลัวเหมือนกันเขายังเห็นว่าคุณเป็นผู้หญิงที่โอเคผู้ชายที่โอเค นะคะมันเหมือนประมาณที่ว่าคุณเป็นทั้งขุนทรัพย์และเป็นอ่าคนผู้รักที่ดีอ่ะเหมือนคนรักที่ดีอ่ะประมาณเนี้ยและก็เป็นขุนทรัพย์ที่ดีด้วยค่ะ ประมาณนั้น อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืมเดี๋ยวมาดูไพ่ สรุปดีกว่า ไพ่สรุปให้กับคนรักเก่าของชาวราศีกรกฎด้วยค่ะ การกลับมานะไพ่เด่นนะ การกลับมาการเริ่มต้นใหม่ ของคนรักเก่า ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีกรกฎนะคะว่าชาวราศีกรกฎจะยอมไหมไพ่บอกว่ามีเกณฑ์จะได้สื่อสารและพูดคุยแต่คุณยังบายนะแบบเหมือนคนที่หันหน้าหนีอยู่นะ แล้วด้วยความที่แบบว่าลองหาคำตอบกับตัวเองค่ะว่าคุณยังต้องการสิ่งสิ่งนี้อยู่ไหมคุณลองชั่งน้ำหนักดูค่ะถ้าจากไพ่นะถ้าคุณเป็นตัวเลือกคุณอย่าเป็นเลยค่ะนะคุณพยายามหาสิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับคุณดีกว่าค่ะถ้าให้นิดแนะนำเพราะว่าจากไพ่นะคะจากที่นิดดูโดยรวมอาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงโดยไฟฟังไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะมันขึ้นอยู่แล้วแต่ละบุคคลแต่ละดวงไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นทุกคนนะคะนิดย้ำนะไม่ใช่ทุกคนอย่าจริงจังจนมากเกินไปฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ระบายได้ค่ะในใต้คอมเมนต์แต่อย่าจริงจังจนแบบเวอร์เวิงนะคะฟังไว้เป็น guideline ใครอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์ข้างล่างได้ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ